หลังจากช่วงกิจกรรมเก็บตัวการประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม 2566 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหล่าสาวงามได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมเปิดตัว Foodland สาขาพาร์คสีลมไปแล้วนั้น ล่าสุด คุณพิชานันท์แพหิรัน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด BB คลินิก และนางสาวถิ่นไทยงาม 2566 นำโดยซินเวียศิรดาโลบูโย และผู้ชนะการประกวดในปีนี้ไปร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาส Foodland เปิดสาขาใหม่สาขาสายไหม Icon 56 โดยมีคุณอิทธิพลตีระสงการรองกรรมการผู้จัดการ บริษัท Foodland ซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัดให้การต้อนรับ และเพื่อฉลองการเปิดสาขาใหม่สาขาสายไหม Icon 56 นี้ Foodland ฉลองเปิดตัวด้วยโปรโมชั่นเด็ด ซื้อ 1 แถม 1 โดยนำทัพสินค้ากว่า 1,000 รายการมาลดราคาต่อเนื่อง ตลอดโปรโมชั่น เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 29 สิงหาคม 2566 ค่ะ
ดีใจมากครับ ต้องขอขอบคุณทางห้าง Icon 56 ด้วยที่เชิญเรามาเปิดที่นี่ เพราะเป็นชุมชนที่น่ารักมาก ปกติแล้วเวลาเราไปเปิดเนี่ยเราจะกลัวเรื่องคอมเมนต์บน Facebook หรืออะไรมากเลย แต่ชุมชนนี้อบอุ่นครับ คอมเมนต์ทางบวกมาเยอะมาก ลบน้อยมาก ซึ่งเรายินดีมากครับที่ได้มาเปิด ตรงจุดของ Foodland ครับ เพราะ Foodland ปกติเนี่ยเราต้องการที่จะเปิดในพื้นที่ที่มีหมู่บ้าน หรือว่ามีชุมชนอาศัยอยู่เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะ ขายสินค้าสำหรับครอบครัว สินค้าที่คนซื้อกลับไปทำที่บ้าน หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดไม่มีเวลาก็มาซื้อถุงละดีกลับไปทานที่บ้านได้นะครับ ก็เป็นชุมชนที่ลงตัวครับ เพราะว่าด้วยกำลังซื้อและด้วยความหนาแน่นเนี่ยกำลังเหมาะเลย Pricing ก็เป็นไซส์ปกติครับ อยู่ที่ประมาณ1,500ครับ1,500โดยประมาณจะเล็กกว่าที่สีลมนิดหน่อย แต่ว่าไซส์1,500เป็นไซส์ที่เรามาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ความพิเศษเหรอ แต่ละสาขาก็มีเอกลักษณ์ของมันเรื่องการตกแต่งที่แตกต่าง ที่นี่ก็จะเป็นการตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลนะครับ แต่ก็ยังดูทันสมัยในระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวสินค้าก็จะใกล้เคียงกันครับ เพราะว่าเรื่องความแตกต่างของเราจะแตกต่างจากที่อื่นๆตรงเรื่องการบริการ เปิดทุกที่ก็คาดหวังทุกที่ครับ แต่ที่นี่ถือว่าการตอบรับดีมาก อย่างที่บอกว่าชุมชนที่นี่อบอุ่นนะครับ ชุมชนสายไหมเนี่ยเป็นชุมชนที่ผมประทับใจ เพราะคอมเมนต์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมาก และทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน ครับปกติจะเลี่ยงดูพวก Facebook ดีใจครับ น้องๆมาเป็นสีสัน แล้วก็อยากได้คนรุ่นใหม่อย่างน้องๆเนี่ยมาเริ่มทำอาหารหรือเริ่มมาจับจ่ายกับเราบ้าง ก็หวังว่านะครับ น้องๆเมื่อมีครอบครัวไปจะนึกถึงเราครับ Foodland ก็ยังยืนยันว่าจะ นำเสนอแต่สิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้านะครับ ตามสโลแกนของเราคือสดสะอาดบริการดีมีสินค้าครบฝากตัวด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนจากนางสาวถิ่นไทยงามนะคะทั้ง6คนค่ะก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาแสดงความยินดีนะคะกับ Foodland สาขาใหม่ค่ะสาขาสายไหม Icon 56 ค่ะก็จากที่พวกเราได้เก็บตัวกันมาคราวที่แล้วไป Foodland ปาร์คสีลมก็มีความประทับใจมากๆค่ะของกินเยอะมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้มาอีกครั้งค่ะก็ Foodland ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ค่ะในด้านของการที่มีสินค้าครบแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงค่ะมีทั้งของกินของใช้แล้วก็มีร้านอาหารถูกและดีค่ะซึ่งก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะก็ Foodland ก็ของครบครันค่ะตัวอาหารเองก็มีทั้งอาหารคลีนด้วยผักผลไม้มีครบแล้วก็ตัวเนื้อสัตว์เองเนี่ยก็เป็นเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็รวมถึงว่าของใช้พวกสกินแคร์ต่างๆก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราทั้ง6คนค่ะก็เดี๋ยวจะได้มีการเดินชมตัวข้างในค่ะแล้วก็ถ่ายโปรโมทลงโซเชียลว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้เลือกซื้อเลือกใช้กันบ้างค่ะก็ฝากไว้ สำหรับใครที่ชอบเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะใครที่ชอบของสดไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Foodland นะคะสาขาสายไหม Icon 56 ค่ะ